สวัสดีทุกคนด้วยครับ อยู่กับผมในเกม Ragnarok ออนไลน์เซิร์ฟเวอร์ Prontera นะเซิร์ฟเวอร์เราเป็นเซิร์ฟเวอร์คลาสสิก 5.0 ครับ รองรับ 2 ระบบครับ PC และ Android นะ ก็ ตอนนี้ราคา M ก็ ขยับกลับเข้ามาขายที่ 20 แล้วนะครับผมสำหรับใครที่จะซื้อกาหัวเคนะ หรือว่าใครที่ฟาร์มมาจะเอามาขายก็ M ละ 18 บาทนะ ตอนนี้ ก็ ขาย 18 เนาะซื้อ 20 อันนี้พูด ในมุมของคนซื้อเนาะ ถ้าคนขายก็รับ 18 ขาย 20งงไหม <laughs> ประมาณนั้น 18 20 แล้วกันเลทโอเค ซื้อขายนะ ก็ มาซื้อมา 10M นี่200นะ200 บาท ของรางวัลข้างในก็ประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับไข่ลมนะคลิปวิดีโอนี้เล่น Egg Mastery นะครับผมนะ ไม่ได้ดูเวอร์ชันอะไรเลยนะ volume เท่าไหร่ยังไม่รู้ เดี๋ยว เขาไม่บอกเท่าไหร่ เดี๋ยวนะน่าจะบอกตรงใบเลยมั้ง อ๋อเปิดทีละ100 cash นะครับผมนะ ใช้เงิน เปิดก็ 250,000 เท่ากันนะเท่ากับพีระมิดเลยนะครับผมนะอันนี้ต่อใบนะอันนู้นต่อชั้นเนาะ ก็10 เหรียญน่ะ100 cash ก็ใช้เงินหรือว่า CC ก็เท่ากันเพราะว่าตอนนี้ CC มัน เหรียญละ 25,000 เนาะ10 เหรียญก็ 250,000 เท่ากัน ผมก็จะเล่นเป็นเหมือนเดิมเลยนะจากพีระมิดได้40 คลิก40 ทีอันนี้ก็40 ใบแล้วกัน นะถ้ามันฟุกๆก็อาจจะได้เลย ก็ถ้าลงทุนเยอะกว่านี้มันน่าจะเกลือเสียเยอะนะ เวลารายได้เข้า YouTube นี่ <laughs> แทบไม่เห็นเลย โอเค ไป เอาละมาใบแรกนะ ฮะ คือเมื่อกี้เปิดยัง เมื่อกี้เปิดแล้วได้ลมโอ้โห2 ลม ไอ้ได้กำเนี่ยชื่นใจอยู่คือกำมันได้ใช้นะ ถ้ามามันเป็นกำมันได้ใช้ไง โอ้ปั๊มวอนี่ <coughs> ยังพอขายได้อยู่ โอ้โหอันนี้คือแบบ มีเป็นพันเล่มอ่ะ โอเคก็ถ้าของแร่ออกมาสักชิ้นหนึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ถ้ามันออกนะ กำมาหน่อยกำมาหน่อยกำเนี่ยได้ฟาร์มแน่นอน เดี๋ยวนี้ฟาร์มไม่ค่อยเห็นค่ากำเท่าไหร่ <laughs> ฟาร์มละหักค่ากำบวกลบแล้วโอ้โห เหลือ 200,000 300,000 โอ้โห นี่เปิดมาครึ่งทางแล้วนะ เปิดมาเกิน20ใบละ ก็ยังไม่มีวี่แววของ ไข่ลม ไอ้ไข่พวกเนี้ยไม่ว่าจะเหมาหมดแผงอ่ะของรางวัลไม่การันตีเหมือนเห็ดนะเพราะว่าราคามันถูกแต่ถ้าเป็นเห็ดเนี่ย ราคามันเท่าไหร่ล้านหนึ่งล้านสองซินนี้ใช่ไหมแต่ว่ามันการันตี ของรางวัลว่า ถ้าเหมาแผงก็คือได้ของรางวัลครบแน่นอน ก็คือของรางวัลมีทุกใบอ่ะ ผมชอบนะผมชอบ ไอ้กิจกรรมเห็ด ข้างบนโรงแรมแต่เนี้ยมันเหมือนกับว่าแต่ละใบก็จะมีเปอร์เซ็นต์ของมัน ก็จะมีแบบเปอร์เซ็นต์ของมันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย อาจจะแบบต้องเปิดเป็น100ใบถึงจะ มีโอกาสแบบของแร่มาอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็ต้องอาศัยดวงสำหรับคนที่แบบ เปิดไข่น้อยๆอย่างน้องผมนี่ โหเปิด2ใบได้โทเค็นนะ กำเงินมา500,000ซินนีอ่ะ รอบ ไม่ล่าสุดมากน่าจะประดับ รอบก่อน เปิด2ใบได้โทเค็น อันนี้ก็น่าจะอยู่ที่ดวงเลย แบบแค่มาลองแบบเปิดเล่นๆดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันมา โหนี่ได้อะไรบ้างเนี่ย นี่คือของทั้งหมดที่ได้ใช่ไหมเนี่ย คือเป็นของพวก ปั๊มพวกจิปาถะทั่วไปนะ คลิปนี้ก็ไวๆเลย <laughs> คลิปนี้ไวๆเลยเพราะว่ามันก็ไม่ได้ลีลามากนะในการเปิด โอ้โห ลมก็มาเยอะเหมือนกันนะโอเคครับ 10M นะครับผมนะสำหรับกิจกรรมนี้ก็ โอ้โหเอ้แต่นี้มันตั้งขายได้จะตั้งขายได้นะแต่ก็ไม่ได้คืนเยอะหรอก กัมก็ อันละแสน M หนึ่ง หักแล้วก็น่าจะโหขาดทุน 8-9M แต่ก็ถือว่าได้ลุ้นแต่ถ้ามันออกพวกของใหญ่ๆมาเลยอ่ะ มันก็ได้เลยนะสำหรับใครที่มีทุนเยอะๆที่แบบว่าเปิดมาเยอะแล้วอย่างเงี้ย แล้วมันยังไม่ได้แล้วเปิดต่อจนกว่าจะได้อย่างเงี้ยก็น่าลุ้นอยู่นะแต่ตัวผมไม่อยากลองเยอะเอามาแค่แบบว่า เช็คเรทเช็คดวงนะของแต่ละ รอบที่มันมานะแต่ละวีอะไรเนี้ยที่มันมาก็ดูเผื่อรอบไหนมันดวงเหมือนกาชา ก็เน้นเรื่อยๆเน้นแบบว่าเปิดน้อยแต่เปิดตลอดอะไรอย่างเงี้ยสุ่มตลอดอะไรอย่างเงี้ย โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะสำหรับไข่ลม 10M เนาะ ก็ยังดีนะ อย่างพีระมิดคลิปวิดีโอที่แล้วเนี่ยไม่ได้เลยเลยนะเพราะว่ามันไม่ได้ลงของที่เราต้องการอ่ะเราก็ไม่ได้กดเอาออกมาแต่เนี้ยคือ มันก็เปิดได้มันก็คือได้เลยมันไม่ต้อง มาเลือกว่าเอาหรือไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยผมก็มองว่า กิจกรรมนี้ก็ค่อนข้างที่จะน่าเล่นกว่าไอ้ข้างซ้ายอ่ะ <laughs> อันนั้นไม่ไหวจริง พีระมิดอะไม่ไหวจริงเป็นกิจกรรมที่ผมน่าจะไม่ชอบที่สุดในเซิร์ฟแล้ว มันไม่ได้ลุ้นเลยอ่ะมันไม่ได้เสียวอ่ะ อย่างน้อยได้ของรางวัลมันได้เสียวยังโอเคไงอย่างเงี้ยมันก็ได้ของรางวัลปลอบใจมันก็โอเค ถึงแม้ไม่รู้เปอร์เซ็นต์มันยากแค่ไหนนะในการได้ของแรแต่มันก็ยังได้อะไรปลอบใจหน่อย โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะฝากกดถูกใจนะกดติดตามมาด้วยแล้วกันนะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับผม